<Down. S 2> What wrong? Run. อ้าว Somfen. What? Your cast with his. No feet. <Yeah. S 2> He named Edward. Pay eye. I'm f o m Bangkok. My so m a t w a s along. ส้มปล่อยลูกบอลเดอะออปปิ้งเดอะโนนเดอะลีเจนด์มีวิวคอมทูไลบูเมนบูไลลาบไลลูไลยู I'm not eatingCan you accompany me and to eat l u n c at your home tomorrow? ไอออนโซดไลท์ส้มปล่อยยิ้มส้มปล่อยไลท์ยิ้มโซคิ n โนเดนพีผมแอนบัอกพ you are afraid that my butter o n but e want me hip I e f i s h with you will you be my girlfriend if you r e a l l y don't feel for me can you come and say this <c oughs> บอกเกยหูวันที่สวยงามมันมีกาต่อใดบอกเกยหูวเวลาที่เฮามีกันนั้นดีมอบใดบอกเกยหูว่าความคิดถึงมันทรมานต่อใดบอกเกยบอกเกยจะลืมกูเบอร์เลอร์เพอร์เกอร์ไลมียิดอาวูเมนไลยูเดอะคิวเด็ด